รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนรอบที่สอง ระหว่าง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้านางสาวสรัญญาทิขัด ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบรรณโสภิต นางสาวสรัญญาทิขัด เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสองสี่ศูนย์ การศึกษาปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา เริ่มรับราชการวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงเรียนบรรณโสภิต รวมเวลาราชการ สิบสาม ปี สาม เดือน ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐาน ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย ดำเนินการสร้างสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และทำแบบบันทึก ทะเบียนสื่อนวัตกรรมเพื่อนำไปจัดการเรียนรู้และพัฒนา ให้เหมาะสมกับธรรมชาติและช่วงวัยของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดการบริหารชั้นเรียนให้เหมาะสม และส่งเสริมบรรยากาศในการเรียนรู้ของผู้เรียน ตรงกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้คำนึงถึงความสามารถของผู้เรียน ตลอดจนมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูล ผู้เรียนรายบุคคลเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การให้คำแนะนำส่งเสริมผู้เรียนในด้านต่างๆ และดูแลเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้เรียน การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้า เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมมาพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน ตลอดจนพัฒนากระบวนการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังนำความรู้ที่ได้มาเผยแพร่ให้กับคณะครูในโรงเรียนอีกด้วย รวมชั่วโมงที่ข้าพเจ้าได้พัฒนาตัวเอง เก้าสิบแปด ชั่วโมง งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ทุ่มเทอุทิศเวลาในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังเสมอมา การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้ทางราชการ ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดีต่อผู้มาติดต่อรับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์ และสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม